โทษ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 
นี่ ดีมันไม่เด้งวิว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 ขึ้นมาโป๊ะ
โอ้
หัวนี่
ใครสักคน
เออผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เต็มชานบ้าน
โอ้นานๆจะสนุกสักไอ้เรือไอ้ชานบ้านก็มันเลยดิเออ
จำอวดหน้ามา
วันนี้วันนี้จะฉ่อยเรื่องอะไรนะโยง
คิดไม่ออกแล้วแต่กรรมแล้วกัน แล้วแต่กรรมเอาเรื่องแล้วแต่กรรมเลยเออเอาเรื่องเราแล้วแต่กรรม
แล้วแต่กรรม
คนเรา
กรรมนี่คืออะไรกรรมอะไร
กรรมก็คือ
เวรกรรมเนี่ยนะ
ใช่ใช่กรรมหมายถึงว่าจะต่อยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จะต่อยกับใครอ่ะ
เพราะว่า
ไอ้ฝรั่งงงกับงงกับคำว่ากรรม หนีได้ไหม
งงก็กลับประเทศซะ เออปะปะปะจะได้หายงง
จริงๆที่ประเทศผมกลิ่นดีกว่าที่นี่เยอะเลย
ก็
กรรมมันหนีได้ไหม
หนีกรรม
ทำตัว
หนีได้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  ทำความดีทำความดีทำความดี
ทำความดีแต่ว่ากรรมนั้นอย่าคิดว่ามันหมดไปนะแต่ทำกรรมทำกรรมชั่วกับกรรมดีเนี่ยทำกรรมดีเนี่ยลบล้างกรรมชั่วไม่ได้ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำกรรมดีไงอ้าว
ฉ่อยเรื่องกรรมอ่าจะเป็นยังไง
แล้วแต่กรรม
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 แล้วเราอยู่นี่ได้ไหม
แล้วแต่แก
ไปไหนแล้ว
แล้วแต่แก แล้วแต่แก โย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  นั่งฟังหน่อยเราต้องฟังเยอะเพราะเรากรรมเยอะ
ผมขอเอา
เอาแล้วแต่กรรม
แล้วแต่กรรมก็แล้วกัน เออ เออเอยคนเราเกิดมาอย่าสร้างกรรม เดี๋ยวจะตามติดตัวไป
เพราะเราเกิดมาแล้วก็มีกรรม ก็ไม่รู้ว่าเราทำมาแต่ชาติไหน
กรรมเล็กกรรมน้อยก็เรียกว่ากรรม บางคนก็ทำกรรมใหญ่
ๆกรรมน้อยๆธรรมดา ถ้าแพงกว่าก็ต้องกรรมใหญ่
เฮ้ย ไม่ใช่ตำลึง
ก็มีกรรมเล็กกรรมใหญ่มาแล้วอะ
นี่เวรกรรม
เออ
ไม่ใช่ผัก กรรมใหญ่ๆออกจากท้องแม่ก็ถือกรรมมา
ไอ้กรรมที่ว่ากรรมอะไร
ไอ้ที่ถือกรรมมาแล้วตั้งแต่เกิดก็คือถือกำเนิดแกไม่รู้ไง
กำเนิดกำเนิด
ไม่รู้หรือไงก็คือถือกำเนิดแกไม่รู้หรือไง หรือว่าแกยังไม่ได้ถือกำเนิดแสดงว่าแกยังไม่เกิดแกกำลังตาย ตายนะตายนะ
เอ อตาย
เออ ตายเลย
เออเขาว่าคนตายตัวเย็นคนเป็นตัวอุ่นลองจับสิคุณตัวอุ่นไหม
จับดูจับดู
เออ
เฮ้ยแกตัวอุ่นแสดงว่าเป็น
เออ
ฉันตัวเย็นแสดงว่าตาย
เฮ้ย
แสดงว่าตายไอ้ไอ้พวงมันตายเมื่อไหร่ไม่รู้
เออ
นี่เราเล่นอยู่กับคนตาย เล่นอยู่กับคนตาย
เออ คนตาย
อ๋อเหรอเมียเหรอ เออเอออย่าเพิ่งร้องไห้ ฟังนะแม่อีหนูฟังฟัง แกรู้หรือยังว่าฉันตาย
ถามเมีย
เออนะนะเนี่ยแกอย่าไปบอกใครนะ ประเดี๋ยวเขาจะตกใจ
เออ
เออ
ฮัลโหลเมียพวงเหรอ เออเออไอ้พวงตาย เออไอ้พวงตายเน่เดี๋ยวผัวใหม่แกอย่าเพิ่งมี เจอคนดีๆแล้วค่อยมีผัวใหม่ ไอ้ที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาด ผัวใหม่แกอาจจะดีได้ เฮ้ย เฮ้ยแปลกเนาะไอ้พวงตายเพราะเหตุผลใด
หรือว่ามันโกหกเมีย แล้วกลับไปเคลียร์กับเมียไม่ได้
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไอ้พวงมันโกหกเหรอ
โอ้ยเออเฮ้ยแกไม่รู้ไง
เฮ้ยหน้าตา
เรื่องไหมเอา
ก็ดูซื่อๆ
แต่ใจมันอือแกไม่รู้ไง
เอ้ยหรือว่าเมียจับได้มีเมียน้อยชื่ออีอ้อยอยู่มหาชัย
เออเออ อยู่มหาชัยเอ๊ะอีอ้อยไหน
อี
ฮะอีอ้อยไหน
ก็อีอ้อยขายปลาที่มันเคยพามาอวดพวกเราไง
เออ อวดพวกเราไงหรือว่าเมียมันจับได้ว่ามันมีเด็ก
เออ
เมียมันเลยเอาเหล็กแทงไอ้พวงตาย
โอ
เออ้
ย
ไอ้พวง
ตายแทงไอ้พวงตาย
ไอ้พวง
โอ้ พอเหอะไอ้เท่าสองท่านเดี๋ยวกูกลับไปบ้านกูก็ไปตายใหม่ โอ้ยโหแค่เล่นมุกตัวเย็นดูสิมันเล่นถ้าเป็นเรื่องใหญ่
กลัวอะไรเรื่องตายแค่นี้คนไม่ถึงที่มันก็ไม่ตาย
ใช่ อ๋อมันก็ไม่ตาย
แต่คนถึงที่ตายยังไงก็เสร็จในมือถือสิบเอ็ดอยู่ยังตาย
เฮ้ยมันจะตายได้ยังไงเล่าเฮ้ยมันจะตายกันได้ยังไงเล่า
ฮะ ก็มันจั่วก้าวขึ้นมาตาย เออ
เจ็บอยู่
ได้
บอดแล้ว
ก็
ตายตายตาย
ตายตาย
เนี่ย
เอ
ตาย
อ
แต่คนถึกคราวตายวายชีวาวาดใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่ตักใสแต่ถึงคราวตายวายชีวันไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตาย
โอ้โหนี่
เฮ้ยคิดได้เลย
คิดได้ไงเนี่ย
คิดได้เลย
ไปได้ยินที่ไหนมาเปล่า
สดสดคิดสดสด้
โอ ไอไอเรื่องโง่ๆนี่คิดง่ายเนาะ โอ้เก่งวะ
เฮ้ยคิดได้ไงไม่รู้
โอ้ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกก็ยังเสือกตายแต่ถ้าถึงคราวตายไม่ว่าใหญ่ไม่ว่าเล็กขนาดเด็กๆก็ยังตายได้
ตาย
ขนาดเด็กๆก็ยังตายได้ มันท้าว่ายน้ำแข่งกัน
อ๋อ
ท้าเสร็จแล้วมันแล้วก็ว่ายไป
เออ
ว่ายจะถึงฝั่งโน้นแล้วแค่วากว่าหมดแรงรู้ว่าว่ายไปไม่ไหว
อ๋อ
ไม่เลยตัดสินใจว่ายกลับมาตายฝั่งนี้ ดูสิมันมีหน้าตาย
โอ้ ไม่น่าตาย
โอ้จะถึงฝั่งนู้นอยู่แล้วแค่วากว่า
เออ
มันหมดแรงไงมันเลยตัดสินใจว่ายกลับมาตายฝั่งนี้
คืนว่ายไปก็ตายเปล่า
ตายเปล่า
ว่ายกลับมาตายฝั่งนี้ดีกว่า
เออ
เฮ้ยฉันอยู่ด้วย จะมาทำไมเรา
นี่ บางคนจะฆ่าตัวตายคิดตื่นตื่นบางคนจะฆ่าตัวตายคิดตื่นตื่นคว้าเชือกปีนขึ้นไปบนต้นไม้
เออ
คนเมาผ่านมาแงนหน้าตะโกนเฮ้ยแกขึ้นไปบนต้นไม้ทำไม
อ๋อ
เออขึ้นไปบนต้นไม้ทำไม
ไอ้นั่นบอกว่าไงนั่นบอกว่าไง
ฉันจะผูกคอตายแกจะทำไมแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยไอ้คนเมาโมโหใหญ่
เออ
บอกถ้าแกผูกคอตายฉันจะยิง
เออ
แกผูกคอตายฉันจะยิง ฉันยิงทิ้งมาหลายราย ไอ้คนบอกว่าอย่ายิงฉันยอมแล้ว ไอ้นั่นบอกอย่ายิงฉันกลัวแล้วพ่อแก้วแม่แก้วเกือบโดนยิงตาย
สิ่งที่ตายบางทีตายแปลกแค่ไอแคกแคกแล้วก็ตายได้เออ
แปลกยังไงก็ไอ้ที่ว่าแปลกแค่ไอแค่แค่จะตายได้ยังไง
ตายได้สิอย่ามาเถียง ไปไอใต้เตียงเมียคนอื่นเขาไง
แอบเข้าไปในห้องเมียเขาอะดิ
เออ เออแต่เมื่อเรายังมีชีวิตเราต้องคิดทำดีไว้อย่าสร้างเวรกรรมทำความผิดอย่าสร้างเวรสร้างกรรมทำความผิดเวรกรรมตามติดหรือว่าตัวไปเอออันนี้จ้าอันนี้จังมันยังไม่เที่ยงแท้โอ้ยมันบ่แน่ดอกนายเอชา เอชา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 น้อยแม่
คนที่ตายแล้วก็ต้องเอาเอาไปฝัง คนที่ยังแล้วก็ยังทำความดี
โอ้ย
มันบ่แน่หรอกนะ
เอชา
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
เอ๊ชะ
คนละอันกัน
เพลงคุ้นๆนะเนี่ย
คล้ายๆกันยังไง
เพลงนี้เขาแต่งไว้ตั้งนานแล้วที่แกร้องเนี่ย
เนอะ
แล้วทำไมมาแต่งเหมือนเราก็ไม่รู้
ออกคนเราความคิดมันเหมือนกันได้ไอ้คำโค้งคำนี้เหมือนกันนะแต่คนไม่ถึงคราวตายวายชีวาวาดใครวิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสันคนถึงคราวตายวายชีวาวันไม้จิ้มฟันแทงเหงือกยังเสือกตายคิดเอง
เออ เออ
คิดเดี๋ยวนี้เลย
อะไรดูอะไร
ดูอะไร
ต้องต้องจะจะดูนะธงว่าจะเห็นไหม
หูบ้าแล้วจะทะลุถึงนี่เลยล่ะ
ไม่ที่มันสุดยอดคือคิดอย่างนี้ในขณะที่ตายแล้วด้วย
เออ
ยังไม่ตายตาย
เอ้ย
เคยเคยได้ยินเรื่องนี้เรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องอะไร
มีสะพานแห่งหนึ่งมีคนไปกระโดดไปกระโดดน้ำตายบ่อยมาก
อืม
ไปกระโดดตายกันเยอะมากเป็นร้อยๆใครห้ามไม่ฟังขนาดเอาเจ้าหน้าที่เฝ้าไว้แล้วนะก็ยังมีคนไปกระโดดมีคนหนึ่งขึ้นไปจะกระโดดน้ำตายเหมือนกัน
โอ้ เออเออ
มองไปโอ้โหข้างน้ำ สูงมากเลย
ลึกเอออยู่อยู่
ตายตายแน่แหละ
สูงจากน้ำ
นึกเองรู้หันกลับมาเห็นรองเท้าเต็มเลยของคนที่ตายแล้วก็ไม่มีใครกล้าเก็บ
โอ
โอ้ตาย
้
คิดได้กระโดดข้ามมาตรงนี้แหละเก็บรองเท้าไปขายเป็นมือสองรวยเลย
แล้วทำไง เออ ขนาด ไม่มีอาชีพแล้ว
ครับไม่มีอาชีพแล้วหมด
หมดทางหากิน เอารองเท้าคนตายไปขาย
ฮ่า
ตายตายกันเยอะเลย
ก็บอกปัญหาปัญหามันแก้ได้
ครับ
อันนี้อันนี้เรื่องจริงเรื่องมุมมองของของของเรานะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอ้ไอ้รองเท้าที่บนสะพานมันเหลือเยอะขนาดนั้น ผมข้องใจจริงๆ
ก็ทุกวันนี้ไปเปิดเป็นตลาดโรงเกลือโอ้โห
โอ้
ใหญ่โตเลย
เออเมียไอ้พวงเขาตายแล้ว
นี่
ไม่เอาแล้ว
แต่มันก็เหมือนเหมือนเหมือนคนไทยไม่ค่อยกลัวความตาย
เออ
จริงๆ
เออ
พูดเล่นเยอะเรื่องความตาย
แต่แต่ไม่อยากตาย
ฝรั่ง
ไม่อยากตาย
ไม่อยากตายแต่อยากจะอยู่ไปจนตาย
นี่นี่เขาเขาให้คิดกลับกันนะเราอะต้องตายอยู่แล้ว
อืม
แต่เราอะลองมาเกิดแล้วก็ลองมาใช้ชีวิตดู
อืมลองมาคิดชีวิตดู
แต่คนอย่างพี่โพมาตายยากคนหูหูกว้างเนี่ย
ทำไมอะ
เออ
หูยานใช่ไหม
ทำไม ดิ้นประมาณสองชั่วโมงอ่ะ
โอ้ย โอ้สำหรับคนที่บ้านนะครับที่อยากจะฝึก ความฉลาดน้อยๆแบบนี้นะครับ
โอ้ นี่ก็เชียร์จัง
แต่ถ้าซื้ออันนี้ก่อนถ้าซื้อแผ่นนี้ก่อนเนี่ย
ครับ
แล้ว ถือนี่ไปที่ร้านด้วยท่านจะซื้ออันโน้นถือนี่ไปให้เขาดูแล้วท่านจะสามารถซื้ออันนี้ได้ ในราคาที่เขาขายอยู่เลย แต่ต้องเอานี่ให้เขาดู
แล้วจะจะถือถือไปให้มืดทำไมเนี่ย
มา
ถือไปรู้เอาติดตามผลงาน
เออก็บอกว่าฉันซื้อสองแผ่นแล้ว
อ่านายโยงเลยแล้วนพงษ์เล่นบ้าง
เอา
เอา
เล่นอย่างนี้เล่นไอ้เนี่ย
เอาส่งมาแล้วไม่ถามก่อนว่ามีอะไรไหม เอาเอาอย่างอื่นไปก่อนดีกว่า
ก็ซื้อไปนี่นี่เออ
นี่นี่นี่
ซื้อไปแล้วก็แกะนี่
เออ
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 บางคนซื้อกล่องอย่าทิ้งนะครับ
อืม
ทำไมฮะ
เอาก็ก็ไม่มีอะไรก็อย่าทิ้งไง
นี่
อย่าทิ้ง
ไอ้แล้วด้วยส่งชิงโชคส่งอะไร ฝากล่องยังมีรางวัลคืน
อย่าทิ้งเดี๋ยวไม่มีใส่
จะบ้าใครมาส่งชิงโชคอ่ะ
เออ
ฉันแนะนำว่ากล่องนี้อย่าทิ้งให้วางไว้อย่างนี้มันสวย
อืม อืม
แล้วนี่นี่นี่
นี่
เปิดยังไม่หมด
เปิดอีก
เออ ถ้าเปิดปั๊บมีสองแผ่นอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามีสองแผ่น แต่ถ้าเปิดปั๊บมีแผ่นเดียวเงี้ยก็แสดงว่า ทั้งเรื่องมีแผ่นเดียว เปิดแล้วอันนี้ใส่ในเครื่องพอใส่ปั๊บคุณต้องกดเพลย์นะ ถ้าคุณไม่กดเพลย์เนี่ย จะว่าเป็นแผ่นผีไม่ได้ เพลย์ แล้วเวลาปิดเนี่ยสังเกต อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป๊ะอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมาแทงเลย
ใครจะกล้าไป
ไป อ่ะวันนี้คุณพระช่วยลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
We eat, we drink, we play music and dance. We wish His Majesty good health. Celebrate good people and dear friends. We sing praises with all good men. We eat, we drink, we play music and dance. We wish His Majesty good health. Celebrate good people and dear friends. We sing praises with all good men. Celebrate, celebrate. We eat, we drink, we play music and dance.